สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับผู้ที่ติดตามในเพจของ WhitecapRacing นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ พัทยาฮะโดยที่ แวะมาที่ร้านเพื่อนเรานะนี่ร้านนี้ เอ้ Pitstop เดี๋ยวเรามาดูตัวตึงดีกว่าครับตัวตึง AE92 นะ อันนี้พี่ม่อนของเรานะครับ Whitecap นะ วันนี้เรามาเที่ยวมาหาเพื่อนเรานะครับ ตรงแยกชัยพฤกษ์นะฮะร้าน Pitstop พัทยานะครับมาเข้าไปดูกัน นี่นะ Pitstop นะ นี่ลุง <laughs> สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับเฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อเฮีย เป็นไงบ้างครับผมวันนี้
วันนี้พัทยาร้อนดีครับ
เห็นบอกหิมะจะตก ไม่รู้
พี่ต้องหันไปดู
เห็นอุตุไทยบอกวันนี้จะหนาว
พัทยาเมืองขุดครับ
วันนี้ครับ
ครับ
พาเพื่อนๆมาดูตัวตึงพัทยาอีกคันหนึ่ง
ไม่ตึงลุงอันนี้ลุงม่อนแล้วฮะลุงม่อน
เป็นลุงเลยใช่ไหม ต้องเรียกลุงม่อนละ
ลุงม่อน ลุงม่อนรถปี 90 พอดี ปีนี้ปี 2023 นะก็ลุงอายุ
อ๋อ
33 ขวบ
ได้ข่าวความเป็นมาคันนี้นี่ไม่เบาเลยนี่
เป็นรถที่พ่อให้มาตั้งแต่เรียนหนังสือ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็ขับคันนี้ไปเรียนตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพเรียนเซนต์จอห์นลาดพร้าวก็คือขับรถคันนี้แหละไปเรียน
อ่า ครับ อ๋อและอันนี้ไม่ได้พ่อให้มาใช่ไหมเธอมาขายผมเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ ใช่อันนี้ผมหลอกขายพี่ไปเฉย
เชียร์ละกลับเลยแล้วกัน
เฮ้ยใจเย็นดิ
<laughs> อ๋อโอเคเฮียเริ่มน่ากลัวแล้ว
คือผมเป็นคนชอบไม่ได้ชอบหรอกพอพ่อให้คันนี้มาเราก็เหมือนแบบเราติดใจกับ body นี้แต่เริ่มกำเนิดคือเราไม่ได้เป็นคนชอบรถ
เออ ไม่ได้ชอบรุ่นนี้
body นี้ใช่ใช่แค่ว่าพอให้มาทีนี้พอเราเห็นรถตอนนั้นผมอยู่กลุ่ม
อ๋อ
AE Racing Club
ครับ
เวลาเห็นใครเขาโพสต์ขายรถในเว็บบอร์ดอ่ะบางทีเราเสียดายไงบางคันแม่งเครื่อง
อ่า
3S หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบราคามัน ได้อ่ะเอาไปวางเองแม่งไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นอาจจะมีรุ่นนี้หลายคัน
อ๋อ
เพียงแต่ว่าขายไปหมดละตอนนี้ก็จะเหลือแต่คันนี้แหละเพราะคันนี้ยังเป็นชื่อพ่ออยู่พ่อเสียไปแล้ว
เออ อ่า
นั่นแหละประมาณนี้เครื่องหลายตัวแล้วคันนี้
โอ้โหนี่แต่ ผมชอบนะ body เนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วอะโตมาไล่เก็บเหมือนกัน
อือฮึ ครับ ครับครับ
จะได้สมัยก่อนเลยไอ้คันเครื่องดีเซลผมจำได้ป่ะ
จำได้ 2C
โอ้โหสุดตีน
2C ก็ตอนนั้นคันนี้ยังเป็นเครื่อง 7A อยู่มั้ง
อ่าอ่า
หูตอนนั้นแม่งเรา20กว่าปีแล้วมั้ง
ใช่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 
ใช่ไหมตีไปประมาณ20ปีที่เราเจอกันตอนนั้น
ใช่ใช่ อ่ะโอเค ขออนุญาตแวะชมหน่อยแล้วกัน
ได้เอาเลยพี่
อันนี้
ตอนนี้บอกก่อนว่าผมไม่ได้ใช้งานแล้ว
เราทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
ส่วนใหญ่เอา
Super Cub Compact อันนี้คือ
ใช่เอาไปวิ่ง track day เล่นๆ
อ๋อเหรอ
คือมันยังไม่ใช่รถแข่งแบบ
ยังไม่ใช่ full race ใช่ไหม
เต็มตัวใช่ใช่แต่เพียงแค่ว่า
อ๋อ
ผมก็หาเรื่องเอาไปขับเล่นในสนามเพราะเราอยู่ใกล้พีระ
อ่า อ๋อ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 
ผมไม่ได้ไปที่อื่นก็คือวิ่งแต่พีระอย่างเดียวแต่เพิ่งวิ่งมาปีที่แล้วแต่ปี 2023เนี่ย
จ้ะ อ๋อ ครับ
ก็คือวิ่งรายการ Super Cub เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครบทั้ง3สนาม
อ๋อ อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้ใช้เครื่องอะไรอยู่ครับ
แค่นั้นเอง ตอนนี้เป็นเครื่อง 4A 20 วาล์วฝาดำ
4A 20 วาล์วฝาดำ
6 เกียร์
6 เกียร์
ใช่เซตเทอร์โบเปลี่ยนลูกก้าน
อ่าฮะ
ที่เหลือ standard หมด
เหรอแล้วช่วงล่างอ่ะ
ใช่ ใช่ช่วงล่างเป็น Tein
เทอิน
Tein Flex Tein Flex แต่เรามา
อ๋อ
revalve แล้ว
ครับ
ทำให้มันวิ่ง circuit พอได้ไม่ได้ถึงขนาด วิ่งดีสักขนาดนั้นแต่ก็คือวิ่งพอได้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ครับ
แล้วเวลาเป็นยังไงครับเวลาดีไหมตอนนี้ที่
ตอนนี้วิ่งอยู่นาที 20.0 น่ะ แต่ว่าด้วยยาง
อืม
R1R นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้ผมใส่ Hankook TD แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย camber องศาของ camber ล้อมันล้อหน้ามันได้แค่-2 มันผมคิดว่ามันน่าจะเปิดไม่พอเพราะว่าใน
อ่า
100R เลี้ยวแล้วมันมีอาการ under
อ่าอ่า
พอเรายกเยอะแม่งก็ over อีกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันคุมยากกว่าคนอื่นผมแค่มีความรู้สึกว่ารถคันนี้
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
มันใช้พวงมาลัยมากกว่าคนอื่นเวลาเราวิ่งอยู่ในพีระ
อ่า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 
เหมือนรถมันไม่เลี้ยวอย่างนั้นนะพี่
อ่ารถไม่ดึง
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยแบบพยายามตอนนี้เราแก้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลองวิ่งก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันแต่ปีหน้าคิดว่าจะใส่
อ๋อ ครับ อ๋อ ปีหน้า
roll bar ละ
ปีหน้าก็ไม่กี่วันแล้วนะ
save เราหน่อย นั่นแหละพี่
<laughs> ไปเลยไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวว่างๆค่อยไปลอง
<laughs> โอ้ว้า
ที่เหลือไม่มีอะไรภายในแล้วก็รื้อเลอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จัดส่งมาสุดมากอุจุคือสุกเสือ
มีเบรก
อ่า
หน้าเป็น Wilwood
วีบูดนะฮะวีบูด
อันนี้อเมริกาไม่ใช่ยุคนี้นะอันนี้คือยุคตั้งแต่ปีประมาณ
อ่า
2004 2005 เบิกใหม่ตอนนั้น
อ่าอ่า อ๋อจำได้ที่บอกว่าจับยัดมาเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่เบิก
รอบนั้นว่าที่ว่าอยู่ดีๆก็ไปอยู่ในรถแล้วอะ
ใช่ใช่
ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว
ตอนนั้น เครื่องเป็น CA 16 วาล์วเซตเทอร์โบเปลี่ยนลูกซุป
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ณยุคนั้นนะเพราะคันนี้เครื่องหลายตัวมาก
อ่าอ่า เออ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 
เพราะว่าเมื่อก่อนวัยรุ่นไงเหยียบพังหมดชิบหายหมดเลย
โหดดีอะฮะ <laughs> โคตรโหดเลย
ก็ตอนนี้เป็นกล่องยังเป็นกล่อง F-Con V Pro 2.1
โหกี่ปีแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องเงินน่ะเป็นกล่องเงินก็เป็น step นั้นอยู่
ครับ
แรงม้า high boost อยู่275ม้า
อืม
แต่ที่วิ่งพีระเนี่ยผมวิ่ง low boost
อ่าอ่า
อยู่ 0.6 จะได้อยู่ประมาณสัก200 ต้นๆ
เออ
ไม่ถึง220 ตีไป 220
เฮ้ยแต่ก่อนจำได้คันนี้เคยเอาไปวิ่งอะไรนะคอวิ่ง
วิ่ง drag
drag quarter mile
ใช่เมื่อก่อนวิ่ง drag
เอออยู่เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
วิ่ง13ปลายๆอ่ะตอนนั้นนะ
13ปลายปลายอ๋อ
แต่มันนานแล้วมัน
ณยุคนั้นนะ
ใช่ใช่ตอนนั้นมัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องท่อนตรงเป็น 4A ซุปเซตเทอร์โบ
อ่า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 
เทอร์โบเป็น Garrett GP 28 ball bearing อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นเทอร์โบ
อ่าอ่าอ่า อืม
Evo TD 05H
ฮะเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> ขอแอบดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เอาเปิด
อ่าได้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  มาแล้วฝาเปิดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เปิดจุกเปิดจุก
เดี๋ยวนะ เจ็ดเคโอ้โห เทอร์โบแม่งนอนนี่ครับ แม่เทอร์โบฮะลูก
ใส่หัวเทียนเป็นบลูทูธนะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันได้ด้วยเหรอ
มันเป็น direct coil แล้วพี่
อ๋อโอเค
ผมปกติเขาจะใช้ direct coil เนี่ยเขาจะใช้พวกของ K ยี่ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าใช้ K ยี่มันจะปิดฝาคำว่า twin cam 20 วาล์วเนี่ยไม่ได้
ไม่ไม่ได้ อ่า
ตอนนี้ผมใช้คอยจุดระเบิดของเครื่อง R18AA Honda Civic FD 1800
อ่า อ๋อมันเตี้ยกว่านิดนึง
มันแบนเลย
อ่า
แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำจุดยึดอะไรแค่ว่าเอาไอ้เนี่ยกดไว้
ครับ อ่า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 
เราใช้ไอ้เนี่ยกดคอยไว้แค่นั้นเอง
อ๋ อ
มันก็จะดูว่ามันดูผมว่ามันดูเรียบร้อยดี
ใช่ใช่มันสวยมันแบบ
มันใช่ไม่งั้นแล้วมันก็
ไม่งั้นก็
เราจะใส่ฝานี้ไม่ได้แล้วก็ต้องมาสร้างจุดยึดน็อตคอยก็จะเห็นคอยโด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 อยู่
เออ อืมโหเก็บมาสะอาดมาก เพื่อนๆดูนะ
แต่อันนี้มันเป็นงานยุค10 กว่าปีที่แล้ว
อ่าฮะ
มันไม่ใช่ยุคนี้หมายถึงงานพวกงานท่อนะ
อ่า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 
งานท่อเนี้ยน่าจะทำจำไม่ผิดทำจาก header ที่อยู่ตรงเสรีไทย
โอ้โห
ร้านจาก
ตรงนั้นเลย
ที่อยู่ตรงข้ามซูบารุ
อ่าอ่านึกออกอ่าอ่าอ่า
มอเตอร์อิเมจ นั่นแหละพี่
อืม
เป็น10 ปีแล้วทำชุดเนี้ยนะ
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเดิน
ใช่ใช่แบบท่ออลังการงานสร้างมาก
ผมจำไม่ได้เลยเพราะมันย้ายหลายอู่แล้วก็สุดท้ายไปจบที่พี่หมีมิสเตอร์กาลาด
เออ เออ
แต่ล่าสุดเนี่ยที่จูนล่าสุดนี่คือให้เบนซ์ระยองจูน
<laughs> ไปมาทั่วเลยวะ
ใช่ใช่อันนั้นเราขอพี่หมีแล้วเพราะเราอยู่เบนซ์ระยองอยู่ใกล้ๆผมไง
นี่นะฮะ
เบนซ์เขามี dyno เป็นของตัวเองด้วย
CA 20วาล์วนะครับ
ใช่เซตเทอร์โบ
เบอร์ลงมานี่นะฮะ
มีลูกก้านแค่นั้น
โอ้ยแค่นี้ก็วิ่งแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
เออ
ที่เหลือก็เนี่ยอย่าง blow off เนี้ยก็ยังเป็น GReddy ยุคโบราณอยู่เลยใช่ไหมไทย RS เนี่ย
ใครเกิดทันมั่ง <laughs> ถึงขั้นต้องถามว่าเกิดทันหรือเปล่าเลย
มันโบราณหมดหม้อน้ำก็เป็น custom ทำเอา
อ่า
ครับ อินเตอร์ก็อินเตอร์บ้านเรา
ใช่ใช่
เพียงแต่คันนี้หน้ามันเป็น Sprinter แค่นั้นแหละพี่
เปลี่ยนมานานยังหน้าสปรินเตอร์
ก็6-7 ปีคือตอนแรกรถคันนี้เป็นสีฟ้าผมชื่อฟ้าผมก็เลยทำรถคันนี้เป็นสีฟ้า
อ่า สีฟ้า
เดี๋ยวส่งรูปให้พี่บอยดูไว้ insert ก็ได้
ได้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 
แล้วทีเนี้ย ผมมีคันหนึ่งมันเป็นสีครีม
อ่าฮะ
ซึ่งซื้อหน้าใส่คันสีครีมไป
อ่าอ่าอ่า
แล้วคันนั้นมันมีรถมันมีปัญหาเรื่องเอกสารโอนไม่ได้
อ๋อ
ตามหาเจ้าของเก่าไม่ได้ผมก็เลยตัดทิ้งเลย
อ่า
แล้วก็เอาหน้ามาย้ายมาคันนี้
อ๋อย้ายไส้
ย้ายมันจะมีของมีอะไรอีกอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยเก็บไว้เป็นอะไหล่ของคันนี้เนี่ยผมมีประตูมีกระจกมีอะไรเก็บไว้
ครับ อ่าอ่า โอ้
ก็คือตัดจากคันนั้นอ่ะ
เนียบเลยว่ะ
คันนั้นตัดทิ้งไปเลย
นี่ก็ขึ้นใหม่สีลอกใหม่ทั้งคันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็มันก็นานแล้วนะมันก็เลยแบบแล้วรถมันจอดทิ้งด้วยไงก่อนที่ผมจะเอามาวิ่งเนี่ยมันก็เลยอาจจะสภาพสีมันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ครับ เออ เออ เนี่ยนะรถรุ่นปีเก่าๆนะแล้วแบบเก็บลอกสีดีๆนะโอ้โหอยู่ได้ยันลูกยันหลาน
ลูกไม่ขับแล้วมั้งเด็กไม่อินเด็กไม่อิน
รู้ไหมครับแล้วแจ๊สจะเอา แจ๊สจะเอา GTR
เด็กเด็กมันไม่อินแล้วไงเด็กมันไม่อิน
<laughs> ลูกชายชื่อแจ๊ส
เออลูกชายชื่อแจ๊
ชื่อแจ๊สแต่ไม่ขับแจ๊สนะจะเอา GTR
นี่นำเหนือนำเหนือ
นะจ๊ะ
ชิ้นนี้
ฝาครอบใสฮะ
ให้ทายว่าเท่าไหร่
อันนี้เหรอ
เออ
เดาแบบโง่ๆเลยนะเอาสัก5,000นะ
เออ 800
<laughs> เหี้ยจริงเหรอ
จริง
<laughs> มันดูดีมากเลยนะ
อาลีบาบา
เอาละ
ใช่แล้วมันดูดิดูงานมันดิเห็นไหม แม่งก็ผมมองว่ามันก็เอามาครอบแล้วมันก็ดูแพงเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเฟืองแคมผมเดิมนะไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ย นี่เดิมๆนะครับ
ใช่เดิมๆแต่พอเราครอบไปแล้วมันก็ดูเหมือนดูมีอะไรแล้วก็คำเนี่ย JIC แท้นะ เพียงแต่ว่าผมดันทะลึ่งไป
โอ้
powder coat อันนี้เป็นสีดำ
อ๋อ
ถ้า JIC มันจะเป็นสีทองแบบนี้
อ่า
โช้คผมอะเทยินเฟกแต่จอยอันนี้เป็น JIC
ใช่เพราะว่าจอยมันนั่นอยู่ก็แล้วบอกเอ้ยยังไง
ใช่เป็นจอย JIC
บอก camber ไม่พอใช่ไหมก็นี่ไงเดี๋ยวผมว่าเอาหินเจียตัดเลยนี่เอา
ก็สุดแล้ว
camber ยื่นมานี่เลย
ตอนนี้-4แล้ว
หลานเอาสุดอีกไหมล่ะเอาหินเจีย
ผมเจียน็อต
<laughs> เอาเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริง
นั่นไง
น็อตคอม้ามันมีบนล่าง2 ตัวถูกไหมพี่
อ่า อ๋อจับเจียไปแล้วเรียบร้อย
ตัวบนเนี่ยผมเจียเป็นเหมือนทรงกระดูกหมาเลยก็คือตรงกลางมันอะผอมไปเลยหัวกระท้ายโตเพื่อที่เราจะมีองศาในการผลักคอม้าเข้าไป
เออเออเออ อ่า เออเออ เข้าไปอีกใช่
ใช่
บอกว่านึกว่าจะเอาอีกอะเจีย
พอแล้ว-4นี่ก็
โอ้นี่ก็เจียแล้วนะฮะ
แต่เห็นพวกพี่ๆที่เขาวิ่งกันที่เขาใช้ Doramon อ่ะเขาวิ่งกันอยู่-3
อ่า
ครึ่ง
เออเออเออ
โดยประมาณนะ
อืมอืมอืม
ที่ผมเห็นนะแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ยังไงผมก็เลยมันสุดได้ถึง-4 งั้นเดี๋ยวกู-4ไปก่อนละกัน
มาบอก -4ยังไม่พอนี่ต้องไปขนาดไหนเดี๋ยวว่ากัน
แล้วเดี๋ยวค่อย คันนี้มันได้เกียร์เต็ด อันนี้เป็นเต็ด TRD 80%
อ่า เดี๋ยวนะเกียร์6 speed ของอะไรอ่ะของ
เกียร์20 วาล์วเลย
เกียร์ตรงของมันเลยใช่ไหม
เกียร์ตรง 20 วาล์วเลยเพียงแต่ว่ายัดเต็ด TRD 80% ไป
อ่า
แล้วก็มีคัด
อ๋อ
ORC Super Single Plate ชุดหนึ่ง
เออ
เป็นแผ่นเดียวแต่มันเป็น Super Single Plate ที่มันเขียนว่ามันรับได้400ม้าอะไรเงี้ยพี่
อ่า อ๋อ
มีเสียงแก๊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 งเหมือนกัน
เออเออมันจะมีแก๊งๆอยู่
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ดังเท่า OS OS มันจะแกล้กเลยอันนี้มันจะแบบ
เออเออ OS เหมือนรถจะพังอ่ะ
แก๊งแก๊ง อันนี้มันจะแก๊งแก๊งเบาๆพี่
อ่า โหเนี่ย
wastegate นี่ก็จีนนะ จีนจีน จีน
<laughs> จีนมึงก็คือจีนเนี่ย
จีน จีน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 ก็คือมันใช้ได้ผมก็เลยใช้ไป
กำลังจะบอกลูกเพจว่าคันนี้ปลอมไม่เป็นชิบหายแม่งปลอมไปหลายชิ้นเลย
ไม่ ปลอมเยอะนี่ ทำจากถ้อยเสีย
นี่เออเป็นไอเดียโอ้นี่แม่งหม้อนี่ทั้งหม้อเลยนี่หว่า
ก็คือเรา ใช่เราเอาถ้อยเสียมาใช่ไหมเราก็ตัดแล้วก็ทำฝาเนี่ยให้มันเข้ากับอันนี้ปิดเป็นถังพักน้ำ
ตัด โอ้โห
คือผมอยากใส่ถังเดิมแต่ว่าหม้อน้ำที่เขา
อ่า
custom มาเหลี่ยมเนี้ยมันติดเสียบถังเดิมไม่ได้
หม้อน้ำมันกว้างกว่า
ใช่มันติดเหลี่ยมนี้ผมก็เลยแบบ
หม้อน้ำมันกว้างกว่านิดนึงนะครับ
ด้วย10 กว่าปีที่แล้วเนอะมันไม่ได้มีงานขายแบบยุคเนี้ย
อ่า
ยุคนี้แม่งถังพักน้ำขายกันบานเลยเห็นป่ะ
ไม่มีทุกไซส์อ่ะ
เราเปิดใช่
มีทุกทรงด้วย
ผมก็เลยเอาไงก็เลยไปร้านท่อ
เออ
ก็ถามเขาอ่ะเราทำไงดีตอนแรกว่าจะสร้างทำเป็นกล่องเขาก็เลยแบบลองงี้ไหมล่ะ
ครับ
ผมก็เลยก็เข้าท่าเขาก็เอาท่อเก่ามาตัดทำให้
แล้วแม่งจบแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ผมว่ามันก็โอเคนะ
เนี่ย ถ้อยเสียนะ
อันนี้งานพัทยาเลยทำที่พัทยา
นี่
แต่ที่เหลือพวกนี้คือมาจากกรุงเทพ
พัทยา edition โอ้กอง
กอง HK โบราณเลยอันเนี้ย
คลาสสิกอ่ะคลาสสิกโคตรอ่ะ
ใช่ใช่แท้แท้โบราณเลย
เห็นตั้งแต่สมัยสนาม BRC หลังซีคอนอ่ะ
ใช่
มีลูกค้าใส่มานะนี่ฮะ แอบส่องเครื่องของรถพี่ฟ้าก็สักนิดนึงนะครับ
ครับพี่แจ๊ค
นี่นะ ธรรมดาธรรมดานี่คันนี้จะไม่เปิดให้ใครดูนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะขออนุญาตเปิดดูเลยนะครับ โหสุดจริงสุดจริง
เปลี่ยนสัญญาณ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ อันนี้เข้ามาในรถกัน
อ่า ใช่ภายใน
โอ้ของลืมเลยนี่
มันก็คือของโบราณพี่ก็คือเนี่ยอย่างหัวเกียร์
ตรงรุ่นน่ะยุค 90ไหม
TRD ใช่ไหมไอชุดคันเกียร์เนี้ยมันน่าจะเป็นของรถ
เออ
พวกอะไรวะตองหนึ่งป่ะ มันก็เลยแบบ
น่าจะเออใช่ใช่สั้นๆของตองหนึ่งวะ
มันใช่มันก็ ใช่มันก็จะพลิกพลิกพลิกหน่อย
เดินเดินแบบสั้นๆหน่อย
เหมือนเลวินตองหนึ่งอ่ะพี่
อ่า
ผมเดานะผมก็ไม่
น่าจะ
แม่นเหมือนกันแล้วก็มี
ครับ
Defi แท้
นี่นะฮะนี่ที่บอกว่าปลอมไม่เป็นนะฮะบ้าน
อันนี้แท้เนี่ย
นี้ต้องแท้นะฮะ
unit control นี่ นี่กล่อง F-Con เนี่ยโบราณโบราณ
เนี่ยเป็นไงใคร
เด็กเด็กสมัยนี้รู้จักไหม
นึกว่ากล่องไม่ใช่กล่องซีดีนะเว้ย บอกก่อนเข้าไปมันใส่ซีดีไม่ได้นะมึง
<laughs> ครับ ก็ปรับบูชไฟฟ้าก็เป็น Perfect B Spec 2 เกตดีเก่าเก่าอยู่เก่า
นี่ นี่ครับ นี่โหเชียร์แม่งรถมือทนนะเหยียบละ
เหยียบเลย แล้วก็โมโมเลสแค่นั้นแหละพี่ก็คอพับแค่นั้นเองเวลาขึ้นลงจะได้
นี่
ง่ายๆ
คือฟ้าเนี่ยแต่ก่อนเป็นไอดอลเรื่องพวงมาลัยแท้เว้ย
เออ
เออ
ไม่รถพวงมาลัยผมเยอะมากเมื่อก่อน
ใช่ ใช่
ผมทำงานแล้วบินฮ่องกงบ่อย
อ่า
ฮ่องกงอ่ะพี่ในหม่งก๊กอ่ะพวงมาลัยแท้โมโม่อ่ะมันอยู่ประมาณ6,000 บาทบวกลบเบิกใหม่อ่ะ
เชี่ยโคตรถูกก็แต่ก่อนนี้อะไรวะโปรไอ้ที่นั่นมันขายกันอ่ะโปรไดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ก็ 8,000 กว่า
อ่า
9,000 อย่างมากแล้วเวลามาผมก็ไปซื้อแล้วก็แกะกล่องโยนทิ้งแล้วก็เอาพวงมาลัยใส่กระเป๋าเดินทางกลับมาทีละวงทีละวงแล้วก็มาใส่รถตัวเองวนๆ
อ่า อ๋อ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
รถพี่บอยแต่ช่วงนั้นรถผมแม่งโมโม่ทุกคันเลย
ใช่ใช่ใช่
ยันแจ๊สเจิดอะไรตอนนั้น
เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นไอดอลด้านพวงมาลัยแท้
ผมก็จะชอบซื้อพวงมาลัย
อ่า
แต่
ส่วนผมก็ปลอมทุกอันอ่ะ
หลังๆมาผม ใช้ไปใช้มาเนี่ยผมเป็นคนชอบลักษณะของโมโม่เลส
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันเหมือนมันหนังมันมีสองเขาเรียกอะไรสอง
เออแต่
layer
โมโมเลสผมก็ชอบนะสวยนะ
ใช่แล้วมันจับมันเข้ามือดี200 SX ผมอะก็โมโม่เลสเหมือนกันแต่ว่า
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเทาเห็นไหมพี่
เออเออเออ
ใน 200ผมอะผมไปเดินเจอที่เชียงกงบางนาบ้านเราเนี่ย
อ่าอ่า
มันอมเขียวอะพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสเปคไหนยังไง
เป็นล็อตป่ะล็อตผลิตป่ะ
มั้งไอ้ตรงเนี้ยมันอมเขียวๆอะแม่งจะเป็นเหมือนเขียวเนอเหมือนกันอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ
อ่า เออเออเออ เออเออ
ซื้อมา3,500เองสวยกิ๊บเลย
เอ๊ะหรือมันเอเอวะ
ใช่ไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยตอนแรกอันนี้มันอยู่ใน 200ผมก็เลยเอาวงนั้นอะใส่ 200ไปแล้วก็ถอดอันนี้มาใส่คันนี้
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า อ๋อเออ
มีไมค์ GTI นี่240
เออไม่240 7หลุมนะครับ
ครับคันนี้มัน
นี่ มืดนิดนึงฮะนี่
คันนี้จริงมันเป็นตัว AE92 SE Limited 1,600
อ่า
ไม่ใช่ GTI
อันนี้ก็คือเปลี่ยนมาข้างในชุดนี้
ผมก็ไปได้ไมค์ GTI มาใช่เปล่าช่วงนั้นผมทำรถมือสองไง
อ่า
ผมไม่ได้นั่นนะซื้อรถ GTI มาขโมยไมค์มาแม่งแลกกันเลย
ถอดสลับ
ใช่ ใช่แล้วก็คันนั้นก็ติดเป็น180ไป
เออเฮ้ยขอความรู้หน่อยบางถ้าบางคันเขาไม่ใช่ไม้เจ็ดหลุมอ่ะเงี้ยไม่ต้องแล้วเออย่างพี่ม่อนแล้วเนี่ยแอร์เนี่ย
ครับ ครับครับไมค์เดิม
ไวแคปเนี่ยไม้เดิมเนี่ยแล้วถ้าจะใส่เจ็ดหลุมนี่ต้อง
ครับ
wiring เยอะไหม
ไม่มันจะต้องไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องอะไรพี่แต่ว่ามันจะมีวัดพวกใช่ใช่ใช่วัดพวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนเฉยๆอ่ะไอเนี้ยผมก็ไม่ขึ้นนะ
มีแค่ชุดหลุมตรงนั้นใช่ไหม อ๋อครับ อ่า
อ่า
ใส่สวยไว้
ใช่ใช่มันก็ต้อง wiring อะพี่แต่ทีเนี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้มันวัดความร้อนน้ำมันเครื่องซึ่งผมมีไอ้นี่แล้วใช่ผมก็เลยไม่ซีเรียสแล้วก็วัดรอบผมไม่ขึ้น
มีชุดนี้อยู่แล้วนะฮะมีชุดเดฟฟี่อยู่แล้ว
พอวัดรอบอันเนี้ยสัญญาณมันจับจากจานจ่ายแต่รถผมไม่มีจานจ่ายแล้วเพราะผมใช้
อ่า
direct coil
เป็นเดลคอย
ผมก็เลยมาต่อ Defi เป็นวัดรอบแยก
อ๋อโอเคนี่นะครับวิธีแก้ปัญหาแก้ปัญหาด้วยเงินล้วนๆนะฮะ
ไม่ ก็อยากนะก็อยากให้มันขึ้นนะพี่แต่ว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
เราไม่มีทางแก้ปัญหา
อ่าติดเพิ่มอย่างเดียว
ใช่ ใช่แล้วคันนี้แต่เปิดไม่ได้แล้วนะ
นี่เนี่ย
ตรงรุ่น
เล็งตั้งแต่ตอนมาถึงแล้ว
ตรงรุ่น
อันนี้คือหลังคานอกมาหรือว่าหรือมันอยู่กับรถมันมา
ใช่ใช่ หลังคานอกหลังคานอกแล้วผมมาใส่ตอนเป็นสีฟ้าพี่ตอนแรกรถผมมันคือสีเทาเงี้ยจำได้ใช่ไหมแล้วตอนทำสีฟ้าก็เลยได้สนุปมาก็เลยใส่
ใส่ใช่ไหม อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ ตัดมาแค่ไหนตัดมาแค่นี้
ใช่ใช่ตัดไอ้นี่มาแต่ว่าอันนี้เราเลาะตะเข็บ
ตัดนี่เลยเสาเอ
เราเลาะคันนี้หมายถึงคันนี้นะพี่เลาะตะเข็บใส่
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อโอเคนี่ก็คือเท่ากับเขาใส่จากข้างบนนี้นะครับ
ใช่ใช่เราล็อกตะเข็บเอาแต่ว่าตอนนี้มันเปิดไม่ได้มอเตอร์มันเสีย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยยิงซิลิโคนปิดไปเลย
เออแก้ปัญหาเหมือนรถพ่อผมเลย
เออก็อย่างเงี้ยดูดาวได้ดูดาว
<laughs> เหมือนมาด้าแฟมิเลียที่บ้านเลยอะ
อ่าใช่
น้ำรั่วก็ยิงซิลิโคน
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรพี่รื้อเฉยๆแล้วเดี๋ยวแล้วเครื่องเสียงใช้ได้นะ
ที่เหลือนี่ อ่า ได้เหรอ
ใช่
มันจะไปฟังตอนไหนนะฟังตอนขับรถเนี่ย
อ้าวเวลาจอดรออยู่ใน pit ไงธงแดงนั่งรอเปิดได้
โอ้
มีแอร์ด้วย
มีแอร์นะครับนี่
ใช่มีแอร์มีแอร์พี่
เป็นรถแข่งมีแอร์นะฮะ
ไม่ใช่รถแข่งรถ track day
เอา track day จ้ะ track day จ้ะ
ยังไม่ได้แข่งยังมีพรมอยู่เห็นไหม
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าน่าจะเป็น camp car ด้วยอ่ะดูทรงแล้วเนี่ยปูนอนไปข้างหลังเนี่ย
คือผมเมื่อก่อนผมเคยเอาพรมออกตอนมันเป็นสีฟ้า
อ่า
ตอนนั้นมี roll bar มีอะไรเงี้ยทำทรงซิ่งอ่ะ
อ่า
แล้วพอเราจะทำกลับเดิมอ่ะผมแม่งไม่อยู่ละ นี่ผมต้องไปซื้อมือสองมาด้วยนะใช่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
ของมันสามารถระเหยได้อะเนาะ
เราไม่ได้ต้องการเป็นรถแข่งอะไรขนาดนั้นเราแค่ลงไปวิ่งทีละเนี่ยเพราะเราอยากสนุก
อ่า เออ ไหลเบานิดนิดหน่อยหน่อยใช่ไหม
ใช่ก็อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็เอาออกแต่ผมยังอยากเอาไว้อยู่
อืม
เดี๋ยวมี roll bar ผมก็ตีทับพรมไปนี่แหละ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆมีผมก็ดีอย่างนะซับ
ใช่จริงๆก็มีเบาะอีกตัวด้วยนะ
เออ
มีเบาะครบภายในคันนี้เป็นเบาะ GTI หมดแล้วด้วยแต่ผมห่อเก็บไว้หมดละ
เออ พาเมียดูหนังได้
เมียไม่นั่งหรอก
เมียไม่นั่งอีกเมียขับเบนซ์
เมียไม่นั่ง เมียไม่นั่งหรอก
<laughs> น่าสงสารเขานะครับ <laughs> โอเค
ประมาณนี้พี่ประมาณนี้
นี่ฮะสุดจัดสุดจัด
ผมมี footage ที่วิ่งในสนามอยู่ด้วยเดี๋ยวไว้ส่งไปให้พี่บอยเพราะผมติด
ได้ครับเดี๋ยว
GoPro วิ่งอยู่ด้วยเหมือนกัน
ให้เพื่อนๆดูกันว่าวิ่งในสนามเป็นยังไงนะโอ้
อ่าฮะ
feeling ขนาดไหนนะครับ
ได้
รอบหน้าจะมีรถอะไรมาโชว์เราอีกไหม
กระถ่าย200ไหมคันแดงอ่ะ
เออเอ้ย 200ก็น่าสนใจนะ
คันนั้นอ่ะเยอะเลย
เออ
คันนั้นอ่ะของก็มีอะไรเบิกหมดทำ body ใหม่ทั้งคันสปอร์ตเตอร์ไฟด้วย
อ่า งั้นเดี๋ยวไว้เป็นคลิปถัดๆไปดีกว่า
เออ
นะ
ได้ตามนั้น
เพราะวันนี้200ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่บ้านจอดอยู่บ้านพี่
เออ200จอดอยู่บ้านนะ
มีคันนี้วิ่งหลังไอ้นี่นะ ร้านฟูเลสอ่ะที่ตอนนี้เขาอยู่ในเพจร้านฟูเลสอ่ะให้เครดิตเขาหน่อยเขาขับรถมาส่งผมถึงนี่เลย
อ่า ฟูเลสนะอ๋อ
ใช่ใช่เป็นทรง DTM
เออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ยังยืน
ยุคนั้นเลยเผื่อเพื่อนๆที่แต่งรถแบบ 90 แบบนี้อยากหาลองดูในเพจเลยพิมพ์เลยฟูเลส
เออ อ่า
FULLRACE ฟูเลสใช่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 เขาราคาไม่แพงด้วยประมาณ
ไอซีเลสแข่งขันนะ อ๋อ เฉียบ
4,000 บวกลบถ้าจำไม่ผิดผม
อ๋อ
3,000 ผมจำไม่ได้
<laughs> โอ้ยถ้า 3-4 พันสบาย
ประมาณแถวนั้นใช่ใช่เป็นงานดิบแต่นี่ผมเอาสีกระป๋องพ่นเป็นสีแดง
เออ
เออ
นี่นะเมื่อกี้เราก็แอบเล็งหางก็อยู่ว่าเดี๋ยวพอฟ้าเข้าห้องทำงานไปก็ถอด
มีขายนะป่ะ
ฮะ
มีพี่รุ่นพี่ซื้อมาไว้แล้วไม่ใช้แกเลยฝากขาย
ใครสนใจมา
ไปดูร้านฟูเลสก่อน แล้วค่อย
มาดูนี่ก่อน
ที่อยู่ไกลไงเผื่อเพื่อนๆอยู่กรุงเทพฟูเลสเขาอยู่กรุงเทพไง
<laughs> อ๋อโอเค
เผื่อถ้าใครอยู่แถวนี้ค่อยมาหาผม
ได้ได้
มีอีกอันนึงเป็นงานดิบยังไม่ได้ทำสี
ได้ฝากร้านหน่อยดีกว่ามาเพราะอันนี้เราอยู่ในเพจด้วย
ร้านผมชื่อร้าน Pitstop นะครับก็
ครับ
service รถยนต์น่ะถนัดคือทำช่วงล่าง
อ่า อ่า
เบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องยนต์ไม่ถึงขั้นยกเครื่องออกมาก็คือรอบตัว
ครับ แก้ไขเบื้องต้น
ใช่ใช่ไดชาร์จไดสตาร์ทเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหัวเทียนสตาร์ทไม่ติดมาให้เรามาเช็คระบบ
อ่า อ่าฮะ
หัวชงหัวฉีดอะไรพวกอย่างเงี้ย
บิ๊กไบค์ทำได้ไหมบิ๊กไบค์
ประมาณนี้ บิ๊กไบค์เมื่อก่อนทำอยู่
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็ทำได้แต่อาจจะไม่ถนัดเท่าเมื่อก่อนละ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนผมจะแม่นมากกว่านี้
อ่าอ่าเอาเป็นว่าเอารถยนต์มาแล้วกัน
เอารถยนต์ดีกว่าบิ๊กไบค์มันต้องมีช่างช่วยกันจับช่วยกันอะไรด้วย
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อย
ก็ทำได้อยู่ครับแต่ก็มาคุยกันก่อนแค่นั้นแล้ว
นะครับ Pitstop นะครับแยกชัยพฤกษ์พัทยานะครับ
ใช่ ครับผมโอเค
ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับเพื่อนๆในเพจ
โอเค
WhitecapRacing เนาะ วันนี้รู้สึกจะเป็นคลิปที่มีสาระที่สุดเท่าที่ทำมา
เฮ้ยผมมีช่อง YouTube ด้วยนะแต่ผมไม่ได้ทำนานแล้ว
เออ
FARR
เดี๋ยว insert ให้
ลาวินวัก Pitstop เผื่อ
ฝา Pitstop นี่ป่ะที่เขียนอยู่ที่กระจกนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เขียนอยู่ที่กระจก
มีตรงกระจกนี้
มีแต่ว่าหลังๆมาไม่มีเวลาทำก็เลย ไม่ได้ทำต่อ
คนดูเป็นล้านคลิปเนี้ย
ไม่ถึงมีคนตามหมื่นกว่าคน
โอ้ย เฮ้ยใช้ได้นะ
เออแค่นั้นพี่แล้วก็ไม่ได้ทำต่อละ
โอเคงั้นตามเน้นครับ
โอเค ไปบ๊ายบาย
ฝากคุณฟ้า Pitstop ไปด้วยนะฮะแล้วก็ร้าน Pitstop ด้วยนะ
อ่า ฝากเพจพี่บอยไว้ด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวมีตัวแรงอื่นๆอีกนะครับ
อ่า
แล้วเราพาไปดูกัน
จริงๆไว้พี่บอยมาผมนัดพวกลูกค้าน้องๆอะไรอย่างเงี้ยมาก็ได้เดี๋ยวไว้มีหลายคันทำเยอะๆอ่ะ
เรื่อยๆ ที่นี่พัทยาดินแดนรถซิ่ง
อ่าใช่เดี๋ยวนี้ไม่ซิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ